สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของสมาคมฌกส.อสม.แห่งประเทศไทย สรุปข่าวสารประจำเดือนติดตามรับชมกันได้เลยครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ครับ สมาคมเปลี่ยนวิธีการใช้งานเอกสารทำธุรกรรมกับสมาคมครับ จากเดิมสมาคมหรือพี่เลี้ยงสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์ม หรือทำสำเนาเพื่อนำมากรอกรายละเอียดส่งมายังสมาคมได้เลยครับ ปัจจุบันสมาคมได้เปลี่ยนให้ตัวสมาชิกนั้นจะต้องไปทำเอกสารที่ตนเองสังกัดอยู่ หรือศูนย์ประสานงานระดับจังหวัดเท่านั้นครับ โดยรายชื่อของเอกสารที่จะต้องลงทะเบียนก่อนมีรายละเอียดดังนี้ครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาครับ จำนวนสมาชิกสุทธิที่ส่งหักเงินสงเคราะห์อยู่ที่ 1,389,395 คนครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ 1,241 รายครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณอยู่ที่ 536,445 บาท 40 สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกอยู่ที่ 483 บาท 99 สตางค์ครับ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ 1 ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 39 สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินจากสมาชิกในวันที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้ พี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่านอย่าลืมเหลือเงินในบัญชีให้สมาคมหักเงินด้วยนะครับ เรื่องต่อมาครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิตรอบรับรองกันยายนครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ 1,241 รายครับ แบ่งเป็นประเภท อสม 761 รายครับ คู่สมรส 478 รายครับ เจ้าหน้าที่ 2 รายครับ เพศชาย 747 รายครับ เพศหญิง 494 รายครับ สมาชิกสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตได้ที่เว็บไซต์ ฌกส-osm.com ครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองสิงหาคม 2568 ครั้งที่ 1 ครับ สมาคมจ่ายเงินสงเคราะห์ไปเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ จำนวนเงิน 526,485 บาท 96 สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการจ่ายยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่ 1 ภายใน 90 วันครับ เรื่องสุดท้ายประจำเดือนนี้ครับ แผนการหักเงินสงเคราะห์เดือนกันยายนครับ สมาคมจะทำการหักเงินจากสมาชิกวันที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ชุดแรกครับ ชุดหักทุกคน หักเงินสงเคราะห์รอบรับรองกันยายน จำนวนเงิน 483 บาท 99 สตางค์ครับ จากสมาชิกทุกท่าน ชุดต่อมาครับ หักเงินค่าสมัครและค่าบำรุงเฉพาะสมาชิกใหม่กลุ่มอสม.เท่านั้นครับ มีรายละเอียดดังนี้ และชุดสุดท้ายประจำเดือนนี้ครับ หักเงินสงเคราะห์ย้อนหลังเฉพาะผู้ที่หักไม่ได้เท่านั้นครับ มีรายละเอียดดังนี้ครับ และนั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ พี่ๆน้องๆอสมท่านใดรับชมแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมต่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ